ครับใครรู้ไหมแปลว่าอะไรรู้ไหมครับรู้ไหมครับมีใครแปลออกไหมฮะไม่เห็นอ่ะรู้ก็ขึ้นมาบอกสิอะถ้างั้นอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะเจอกัน AR ของเรานะครับซึ่งจะบอกว่า X แสกเรานะครับมี AR ไม่ปกติหลายคนมากไม่ปกติไม่ปกติทั้งทั้งเป็นอะมีหลายแบบมากมีหลายแบบมีหลายแบบครับจะได้แบบไหนนะครับโอ้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยอยากจะเขาเรียกว่าอะไรสะดวกดีนะครับสะดวดีเลยครับสะดวกดเพรนะ่ว่าเขาไป็วคที่ทำให้เราต้องทำงานได้ขใช่ครับผู้มีความสะดวกนะครับและเป็นผู้แบกของะครบด้วยด้วยอคได้แล้วแล้ว เขาบอกว่า AR ของ x a c t นี้ไม่ธรรมดานะครับพี่ถือไหม่ฉยๆคว้าไปเลยอะเอาไปเลยอะเอาเป็นเซเลปเนะเพราะว่าไปไหนเนี่ยจะชอบมีแบบน้องๆเฮ้ยถ่ายดูปถ่ายรูปหน่อยนะไม่ธรรมดาบางทีนี่แต่งตัวเกินศิลปินด้วยบางทีไอชาคว้าไมค์ไปก็ใช้ไมค์พูดก็ใช้ลูกไม้ด้วยโอเคเลยเรนจะบอกว่าหน่ารักไหมคะรักเมื่อเช้าเมื่อเช้าทานข้าวมาไอชาทำจานตกแตกนะครับแล้วก็ ใช่ว้าวซึ่งต้องบอกว่าระบบาโผิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหลักกฎเบอร์ที่เราเป็นอยู่เนี่ยไม่ได้ผู้หญิสวยๆก็ว้าวกันน่ะใครบอกว่าเป็นความพึ่งผมสร้างเลยนะพึ่งผมสร้างอย่าให้เห็นแค่พวกโผู้สาวสวยของเราเนี่ยเราใหู้ดเลยไม่ออกเลยนะไอ้ช้าพูดเลยไม่ออกเลยนะจุดนี้นะคะแล้วก็เนื่องในวันนี้เนี่ยนะเป็นวันเกิดของไอซ์สาด้วยนะครับเพราะนั้นเรา Chúc các em bên đây nói Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday yeah. hey. ไปถานก่อนเอาไว้ให้เป่าอาไปถานก่อนไปถานก่อนไปถานสาธุใช่ไม่ถือไม่ให้อา, uh huh. อาเราียกไม่ถือไม่ให้ไม่ให้ปล่อยไม่ด้วยอะนี่แข่อขันกันยันก่อนต้องเสร็จวันพอในชา้นหน่อยแล้วครับผมครับก็ขอไวพรนะครับให้พี่ชานะครับสามสวยนะนั่นแหละกำลังจะพูดเลยสามสวยนะครับสาวสวยได้ครับี่บอกว่า ก็มีแต่เร Bref, ื่องดีๆครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับแล้วก็เป็นเรื่อที่น่ารักของพวกเราตลอดไปครับเออเอาได้ๆๆเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ซ้อนอีกเรื่องหนึ่งอะไรอ่ะที่ผ่านมานะครับไม่นานวันนี้ครับมีวันเกิดของคนคนหนึ่งนะครับต้องบอกว่ยมันสำคัญมากๆนะครับวันที่ไหนฮะ21นะครับที่ผ่านมานะครับมีวันเกิดของสาวสวยหนึ่งคนก็คือ คูเลยดีกว่าเดี๋ยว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 เดยวอะไรให้ีแคทเขาได้อันใหญอันหรัยกอันใหยงอสาม่โมได้หาใส่แล้วอครับทั้ใส่ด้ยเดี๋ยวไม่ได้ีาเไม่จืดไม่จืดนี่่เ ีของพ่อให้นะครับจากสองผวผู้โสนะครับจากบ้านพิษณุสานะครับก็คือน่่นะครับเที่ยวติ๋งนะครับกับพี่เกณนะครับถ้นไหนเป็นเช็คเงินสดก็มาบ้านบางนะครับขอบ้านละที่ดิน